สวัสดีขอกลับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองนะครับผมนักพากย์เกมมิ่งในตำนานนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาครับเล่นเกม Roblox นะครับผมในเมืองทอเปีย เฮ้ย อืมเสร็จโจร ไม่พูดเสร็จโจรนะผม <laughs> ผมรู้ไหมผมรู้ไหม จริงๆแต่ผมเห็นผมจะเป็นพระเอก เมื่อผมจะเป็นพระเอก แต่ผมก็ไม่เคยบอกว่าผมเป็นคนดีนะครับ อ่ะ อยู่ไหนว่าไอ้ไข่ควงข้างงงอ่ะ ผมต้องการสิ่งนี้อึบอึบ อึบ ของที่สามารถได้อันนี้ เพราะอะไรผมต้องการหนึ่งสิ่งที่ผมกับอันนี้ อีกอันนึงคือดาบปืนก็มา ไอ้เบื่อยามยามที่มันคิดจะฆ่าผม แล้วผมต้องเตรียมของพวกนี้ได้ไหม เอาต้องมาผม ผมเอาทุกอย่างเสร็จหมดแล้วก็ได้เวลาให้ผม สิ่งนี้เพื่ออะไรผม เบบี้ดีทุยไม่ลองเพลง เอาต้นนั้นทำไมรถมันรถแม่ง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  เรียบร้อยมา มาต้นแจ็คเดอะริปเปอร์มาผมไม่ต้นต้นแจ็คเฉยๆอุ้ย มีคนเร็วเลยว่ะ มีน้ำต้นแจ็คครับเตือนนะครับไม่มี แจ็คผู้ฆ่ายักษ์เรื่องนะครับผม นี่คือไปมาบนบนก้อนเมฆ เอามาได้กลับมาที่เดิมครับผมที่เดิมตามใจครับที่ผมเคยตายหาไปแล้วมี เคยตายแล้วผมก็เคยได้รับบาดเจ็บจากการมาตรงที่แล้ว ว่าทุกคนรู้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะผม ก็เลยเอานี่ทิ้งแม่งปื้มแม่งไม่ได้ระเบิด เออเอาไม่มาระเบิดนะระเบิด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  ระเบิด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  ทุย เอามามาจะห้องมาจะห้องห้องมามาให้ห้อง ตอนนี้ผมไม่พูดว่าจะห้องนะผมเปลี่ยนชื่อแล้วครับเป็นเจ้าห้อง ทุย ผมไม่รู้ครับผมจะห้องกันนะ ให้มึงดู โคตรจะดีเลย จบแค่นั้นนะครับผมอ่ะมีบุ้ม มีบูมนะผม ซึ่งถ้ามัน อ่าผมว่าแล้วเดี๋ยวครับ แค่นี้นั้นไม่ใช่ปัญหาผมว่าเป็นปัญหาคนอื่นสิวะ มันไม่ใช่ปัญหาผมสักนิดเดียวว่าผมสามารถไปได้ เอาอย่า นี่ก็คือที่ที่ผมผมจะมา อันนี้ที่ที่ผมจะมาครับผม มีแม่ผมรักเรียนไหมครับผม <laughs> มือแม่ผมตั้งทำไม แม่ผมคิดทำอะไร ขั้นแรกคือการ ยูมิรุ ดีมาเด ซีนาโก อากินาโกทุย นี่ครับผม มันไก่ไก่ตรงนี้ผมไก่ทองคำ <laughs> มันมันเกิดแล้วไข่ไก่ทองคำ มันกับสิ่งนี้เอาไปทิ้ง เอาไปทิ้ง นะครับผม เวลาผ่านไปไม่กี่โมง เฮ้ย มันต้องยากการที่จะ ท้านั้นนะผม ไก่ง่วง ไอ้ห้องเอ้ยไอ้ห้องอะโอ้ไอ้ห้องเกือบตายเลยอะ อ่าผม บอกไอ้ห้องกับผมมันรีบวิ่งครับรีบไปครับผม ที่นี่มีตัวอาหารที่มันมีอาหารมากๆใหม่ เอาก็เนี่ยมาหามาหาแล้วเจอกับ โอ้ สามีดูยากะ ผมก็รีบแบบเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปเรียวเร็วเป็นว่าเร็วผม ผมก็ขโมยทองแบบว่าทองมันหนักเกินไปมันขโมยได้ โอ้ยเสียดายว่ะ อ๋อผมควรเสียดายผมไม่ได้ของอ่ะเอ้ย ปิ้ว ปิ้ว ปิ้วมา แม่เหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างนะ เหมือนเดิมทุกจุดเอ้ยเกือบตกตายห่างกู เอ้ยไม่ตายไม่ตาย ไม่มีเตียนเลยหรือมันไม่มีทองนะผมไม่มีทั้งทองมันมีทั้งเฮียเลยเลย ไอ้ เฮ้ย โคตรน่าไรประโยชน์ว่ะ ก็ไรประโยชน์นะผม ก็ยังไม่ไม่ลดละความพยายามที่จะตามหาของ แล้วเจอสิ่งนี้ในนี้ครับผม โคตรว่างเปล่าเลยโคตรกาว อ่ะ อ่ะเฮียกูจริงด้วยกูโดนจริงที่สุดกูตาย วิ่ เอออีกแล้ว อู้มามาผมใช้ความเร็วแสงเพื่อพนับ มาคนเร็วผม อ่าปีนแล้วก็ปีนนะปีนปีนปีน เอื้อเอื้อเอ้ยเจ็บครั้งหนึ่ง เฮ้ยแม่กู ปีนแล้วก็ปีนเหมือนกันปีนแล้วปีนปีนแล้วปีนกว่าจะถึง นานแหละ ว่ากว่าถึงนี่ก็นานกันนะเนี่ย ให้ปีนนะปีนปีนก็ปีนนะปีน เมื่อกว่าผมจะถึงนี่มันอยากอยากอยากกิน มันก็ได้จริงครับเออก็ขึ้นไปเจอแล้วครับผม เอาผมขึ้นไปบนเตียงผม ผมเจอกับกับไอ้อย่างนี้บอกเลยว่า มันคือ มันก็คือ มันก็คือ มันคือยักษ์ใจเกเร หน้ามองก็คือครับ ยักษ์ใจเกเรครับอ้าวเรียกเพลงหน่อย <laughs> อ่ะเรียกเรียกเปิดเพลงนะเพลงใจเกเรอ่ะ เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวู้ มาผมขอผมขอผมขอ <laughs> กูขอนะจ้ากูขอ เก็บไปแล้วเก็บไปแล้ว <laughs> ไอ้โง่ ไปได้แหละ <laughs> ของสมบัติที่ตามหามาตั้งนานเหรียญทองคำ นะครับผมแต่ก็มีคนมาทำก่อนแล้วล่ะนะ อ่าอ่า ยังไงเนี่ยพอไม่ควรแต่อย่างนั้นผมก็เก็บเหรียญทองเป็ดเรียบร้อยผม ก็ดูนะมันเป็นเหรียญทองเป็ดเพราะอะไรผมทำไม จะ อีเก็บแล้วกู หน้ากระแทกเต็มข้อเสาๆเลยครับผม เรียบสบยหอย ไปหาสบยหอยดีกว่าไปการจีหอยอยู่ไหนวะ ไก่ อ๋อเรามูแล้วอันนี้อืม อ๋อ คือต้องทางนี้แต่ว่ามันอีกจังที่เขาไม่ยังไม่ได้บอกผม นั่นไงนะครับไม่บอกเว้ย กูก็ไม่รู้ กูก็ไม่รู้เว้ย มันก็ผมเอาไปทางไหนครับคุณยูทูบคือ ทางนั้น อะไรนะผมวีวี วี วี นี่นี่เจ็ดยี่สิบ ผมสงสัยนั้นแล้วมีไว้เพื่ออะไรวะ มีไว้เพื่ออะไรผมที่รู้คือ อ้าว นี่ มันเป็นที่ที่ไหนก็ไม่รู้ คือกูไม่รู้มึงออกมาไงวะ ออกไปไงวะแน่ผมออกไปไงก็ไม่รู้ว่าผม ไม่ได้ก่อนก่อนที่มันจะเช้าผมได้ติดอยู่ที่ตลอดกาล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  เอ้ย มานี่ผม ไม่มีมีอะไรที่น่าสนใจเลยเลยผม ขโมยได้ผมก็รีบหนีเลย ที่ไอ้ยักษ์นั่นมันตื่นขึ้นมาก็ฆ่าผมเรื่องเขมือบผมด้วย ก็ต้องรีบหนีไปก่อน เอาไปเนี่ยผม เอานั้นกะโอ้ยเนาะ เอ้ย โอเคของโง่โง่ครับ ระเบิดทิ้งครับผมผมระเบิดทิ้งนะครับ นั่งระเบิดทิ้งครับผม ระเบิดทิ้งทันที ยังเข้าอยู่เลยเกิดอะไรขึ้น <laughs> ไอซ์ เพราะว่าหมดเวลาผมผมผมโดนยักษ์โดนเขมือบเขมือบตายหายเรียบร้อย